Crypto Top Trend สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะ เป็นยังไงกันบ้างครับ ตลาดเขียวๆแบบนี้ก็รู้สึกอุ่นใจถูกไหม เพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะรอที่จะเห็นความเขียวขจีแบบนี้มานานครับ เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เลยเนาะ ตอนนี้ตัว Floki Pepe Luna Classic Bitcoin ก็ขึ้นมาแล้วสำหรับใครที่ได้กำไรแล้วอยากจะขายออกแล้วเล่นรอบใหม่ๆ จังหวะนี้ก็ถือว่าทำได้นะครับ หรือจะเก็บรอให้ถึงสิ้นเดือนคาดว่ามันจะพุ่งขึ้นก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยเนาะ แต่ว่าตอนนี้ทำกำไรได้แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะทำกำไรได้ ถ้าเกิดว่าเรารอซื้อตอนที่มันแดงๆเนาะอ่ะก็ถือว่าแล้วแต่คนแล้วแต่กลยุทธ์บางคนอาจที่จะถัวเฉลี่ย บางคนอาจจะซื้อตอนที่ตลาดมันแดงแล้วขายตอนตลาดมันเขียวอะไรแบบนี้นะ แต่ตอนนี้ก็อ่ะตลาดก็กลับมาชื่นใจให้เราแล้วเนาะ และ Bitcoin ก็กลับมาที่ประมาณ หกหมื่นหกพัน ได้แล้วนะครับ โอเคก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะ เพราะว่าตอนนี้แท่งระดับวันเนาะ ตอนนี้แท่งสีเขียวก็ได้กลืนแท่งสีแดงก่อนหน้าเป็นระดับวันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะถึงคราวที่เขาจะต้องกลับไปอยู่ในตำแหน่งของเขาที่ประมาณ เจ็ดหมื่น ประมาณ หกหมื่นแปดพัน ได้หรือเปล่าก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับ แล้วก็มีข่าวรายงานเข้ามาตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยนะครับ ก็คือว่า MicroStrategy นะครับซื้ออีกประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด บี ที ซี หรือเป็นเงินประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบหก ล้านดอลลาร์ ก็ก่อนหน้านี้ถูกไหมครับที่เขาบอกว่าเขาจะขายหุ้นแล้วก็จะทำการซื้อ Bitcoin เพิ่มอีก และตอนนี้เขาก็ทำการซื้อเข้ามาเพิ่มอีกแล้วนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เยี่ยมครับ ก็ถือว่าได้ราคาที่ถูกมากเลยนะ เพราะว่าตอนที่เขาซื้อเนี่ยก็เป็นราคาที่แดงๆเลยเนาะ ก็หลังจากนี้นะครับจะกลับไปเป็นขาขึ้นได้หรือเปล่าเมื่อ MicroStrategy ลงเงินมาแสดงว่านักวิเคราะห์ของเขาอาจจะคาดการณ์ว่าโอเค นี่คือจุดต่ำสุดแล้วนะ เดี๋ยวมันจะขึ้น เดี๋ยวเราก็ต้องรอให้กำไรมันเติบโตอะไรแบบนั้นหรือเปล่า หรือว่าเขาจะคิดถูกเราก็ต้องมาดูกันครับ และพอเรามาดูในส่วนของตัว Flow Bitcoin Spot ETF เนาะก็ สิบเก้า กับ ยี่สิบ เนี่ยไม่มีข้อมูลเข้ามาเลยนะ ก็รู้สึกแปลกๆใจเหมือนกันว่า เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นเนาะ ทำไมถึงไม่มีรายงานว่า Flow Bitcoin Spot ETF เนี่ยมันมีการซื้อการขายบวกลบยังไงเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ผมรู้สึกแปลกใจอยู่พอสมควร ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของตัว Bitcoin สำรองบนเว็บเทรดนะครับ ร่วงแตะจุดต่ำสุดในรอบ สาม ปีเนี่ย อันนี้สัญญาณนี้บ่งบอกถึงอะไร โดยเฉพาะในส่วนของข้อมูลที่บ่งชี้ว่าตอนนี้ปริมาณ Bitcoin ที่มีการซื้อการขายบนเว็บเทรดต่างๆเนี่ยมันร่วงลงมาจุดต่ำสุดในรอบ สาม ปีนะ สิ่งนี้นะครับส่งสัญญาณถึงสภาวะการขายที่มันลดลง ซึ่งอาจเกิดจากการขาดแคลนอุปทานของมันเนาะ โดยสาเหตุมาจากสถาบันยังคงสะสมตัว Bitcoin อย่างต่อเนื่องเรื่อยๆมาจากข้อมูลของตัวคริปโตควอนในวันที่ สิบเก้า มิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ เนาะจะเห็นได้เลยว่าจำนวนของ Bitcoin ที่มีอยู่ตอนนี้ประมาณ สองล้านแปดแสนสองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย สาม บี ที ซี เท่านั้นที่ยังคงเหลือบนกระดานเทรดเนาะซึ่งลดลงจากเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ ที่มี Bitcoin อยู่ราว สามล้านสามหมื่นเก้าพัน บี ที ซี เนาะซึ่งปริมาณ Bitcoin ที่สำรองอยู่บนเว็บเทรดลดลงเนี่ยแสดงเห็นถึงแรงขายที่มันลดลงเออก็คือว่าตอนนี้มีแรงซื้อเก็บซื้อเก็บซื้อเก็บแล้วก็โอนออกนอกกระดานโอนออกนอกกระดานเก็บเข้ากระเป๋าแล้วก็ใครไม่ซื้อวาฬซื้อนะครับถึงแม้ว่าเขาจะเก็บอยู่เบื้องหลังก็ตามเพราะว่าทุกครั้งที่ในส่วนของตัว Into the Block หรือว่า CryptoQuant ก็ออกมารายงานเนี่ย วาฬเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้แบบทุ่มเงินเป็นก้อนเป็นก้อนทำให้ราคาขยับแล้วนะครับจะแบบเก็บทีละสิบ ยี่สิบ ร้อยพันอะไรแบบนี้ครับเก็บเก็บเก็บเข้ามาเรื่อยๆซึ่งอันนี้มันก็สามารถตั้งซื้อตั้งขายได้อยู่แล้วจุดไหมครับก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์ของวาฬเนาะแล้วก็เป็นการถัวเฉลี่ยด้วยซึ่งอันนี้ทำมันก็ได้รับแรงกดดันมาจากตัวของตัว อี ที เอฟ ด้วยเนื่องจากว่า BlackRock แล้วก็ในส่วนของ อี ที เอฟ ต่างๆ ไอ อี วี อะไรพวกนี้เขาก็เก็บเก็บเก็บเข้าไปด้วยถึงแม้ว่าจะมีขายออกมาบ้างจากในส่วนของที่ขายเยอะเลยคือตัว G-Scale แต่ก็เมื่อเทียบปริมาณแล้วประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับที่ตัว G-Scale มี Bitcoin ของอุปทานทั้งหมดเนาะเพราะว่างั้นเลยคือจิ๊บจิ๊บนะครับแต่ว่าพอมีข่าวออกมาคนเขาก็กลัวเนาะถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่ สองเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็เป็น สองเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้คนกลัวได้นะครับอ่ะก็ถือว่าตอนนี้ Bitcoin ที่สำรองอยู่เว็บเทรดมันเหลือน้อยแล้วหลังจากนี้ถ้าเกิดอยากจะได้ก็คงจะต้องควานซื้อกันและหลังจากนั้นอาจจะได้เห็นราคาที่มันปะทุอีกครั้งก็เป็นได้นะครับ และเพราะว่าอะไรวาฬก็ถึงยิ้มนะครับเพราะว่าตอนนี้ตัววาฬแอกเนาะ Bitcoin ETF กำลังเฉิดฉายบนตลาดหลักทรัพย์ของออสเตรเลียนะโดยยอดซื้อขายพุ่งไปถึง หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์อันนี้ก็เป็นในส่วนของออสเตรเลียเนาะเพราะว่าตอนนี้เขาก็เริ่มมีตัว Bitcoin Spot อี ที เอฟ แล้วเหมือนกันนะครับโดยกองทุน Bitcoin ETF ของวาฬแอกเนี่ยได้เปิดทำการซื้อขายนะครับบนตลาดหลักทรัพย์ เอ เอส เอ็กซ์ ในวันนี้เป็นวันแรกเนาะซึ่งตลาดหลักทรัพย์นี้ก็ใหญ่ที่สุดในส่วนของออสเตรเลียเลยนะซึ่งตอนนี้มีอเมริกามีออสเตรเลียมีไทยมีฮ่องกงและก็จะมีญี่ปุ่นมีเกาหลีตามมาอีกทีหนึ่งซึ่งตอนนี้ที่ผมรายงานไปเมื่อกี้ว่ากระดานการซื้อขาย Bitcoin บนเว็บเทรดนี่คือมันน้อยแล้วถ้าเกิดว่ายิ่งเปิดเข้าไปเยอะแบบนี้แน่นอนครับมันก็จะเริ่มหายากมากขึ้นถึงแม้ตอนนี้เปิดน้อยขนาดนี้มันหายากขนาดนี้ถ้าเกิดเปิดมากกว่านี้โหไม่คิดเลยว่าคนที่เขาต้องการเขาจะทุ่มเงินเข้ามาซื้อขนาดไหนนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับอันนี้ถึงเปิดมาวันแรกประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านก็ถือว่าเป็นอะไรที่เยี่ยมอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันก็มาเอาไปเทียบกับอเมริกาไซส์มันก็ต่างกันอันนี้จะใกล้ๆกับตัวฮ่องกงเนาะฮ่องกงเปิดมาวันแรกก็ราวประมาณนี้เหมือนกันซึ่งตอนนี้วันนี้ฮ่องกงก็อยู่ราวสักล้านถึงสองล้านดอลลาร์เท่านั้นเองนะครับ ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของผลการวิจัยใหม่เนาะเผยว่านักลงทุนสายถือยาวเนี่ยยังคงยิ้มหวานกับกำไร หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แม้ราคาของ Bitcoin จะร่วงดิ่งลงเหวก็ตามแต่นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ในส่วนของตัว Glassnode เขาก็ได้ออกมาเปิดเผยแล้วก็รายงานในส่วนของตัวการวิเคราะห์ของเขาเนาะโดยเขาบอกว่าโดยสรุปนะครับในส่วนของพฤติกรรมของ Bitcoin ตอนนี้มันอยู่ในส่วนของการพักตัวเนาะปัจจุบันถึงแม้ว่าราคาของ Bitcoin มันจะลงมาแต่มันก็ลงมาในส่วนของกรอบของมันแล้วก็อยู่ในการพักตัว ภายใต้การซื้อการขายที่มันมั่นคงนะไม่ใช่ว่าแบบมันไม่มั่นคงพอลงมาถึงราคาประมาณ หกหมื่นห้าพัน ปุ๊บถูกซื้ออย่างแข็งแกร่งแล้วก็ดีดขึ้นไปอะไรแบบนี้นะครับก็อยู่ประมาณ หกหมื่นห้าพัน หกหมื่นแปดพัน เจ็ดหมื่น อะไรประมาณนี้นะซึ่งนะครับเขาบอกว่านักลงทุนส่วนใหญ่หรือว่ารายใหญ่ๆเนี่ยหรือว่าคนวงกว้างวงใหญ่เนี่ยยังค่อนข้างที่จะดีอยู่นะเพราะว่าเพราะว่าผู้ถือครอง Bitcoin กว่า แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังคงมีกำไรอยู่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อมาตั้งแต่ปีหรือสองปีที่แล้วที่แบบต่อให้ซื้อเป็นแบบถัวเฉลี่ยหรือซื้อเป็นแบบเงินก้อนเลยก็เมื่อเทียบกับปีที่แล้วหรือสองปีที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าราคาของ Bitcoin เนี่ยพุ่งขึ้นมาอย่างมากครับถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็เลยอาจที่จะไม่ได้ผลกระทบต่อนักลงทุนรายที่ถือยาวมากกว่าแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ถือสั้นๆเนาะอาจจะแบบซื้อเช้าขายเย็นแบบนี้อาจที่จะตอนนี้อาจกำลังดอยอยู่ก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าซื้อเช้าขายเย็นอาจจะเป็นซื้อได้ตอนที่ประมาณ Bitcoin เจ็ดหมื่นสองพัน เจ็ดหมื่น นะ เจ็ดหมื่นสามพัน อะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าลงมาแบบนี้อาจที่จะยังขาดทุนอยู่เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องรอให้เขา rebound กลับไปที่ เจ็ดหมื่นสองพัน เจ็ดหมื่นสามพัน ได้ประมาณนั้นถึงที่สามารถขายเอาต้นทุนกลับมาได้เนาะหรือถ้าเกิดว่าอยากจะถือยาวคาดว่ามันจะไปประมาณสัก แปดหมื่น แสนอะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะครับแล้วก็เราก็มาพูดถึงในส่วนของข่าวที่กำลังเป็นที่พูดถึงในโลกของ Twitter และก็ได้มีการออกมาทำข่าวด้วยโดยเฉพาะในส่วนของชายคนที่เขาชื่อว่า Farmer Bro นะครับอ้างว่าลูกชายของโดนัลด์ทรัมป์เป็นเจ้าของ private key meme coin ที่ชื่อว่าตัว Trump Coin ดี เจ ที นะครับโดย Pharma Pro นะครับเขาอ้างว่าลูกชายวัย สิบแปด ปีของทรัมป์เนี่ยหรือว่าหมายถึงในส่วนของตัว Barron Trump นะครับติดต่อเขาเพื่อเปิดตัวเหรียญมีม ดี เจ ที ในเดือนเมษาซึ่งนะฮะปัจจุบันเหรียญมีมตัวนี้มีมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้านดอลลาร์นะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่คนสนิทของโดนัลด์ทรัมป์นะก็ออกมาตอบแล้วว่าตัวทรัมป์แล้วก็ตัวลูกชายของเขาเนี่ยยังไม่ได้มีเหรียญมีมเป็นของตัวเองนะซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้นะครับว่าสิ่งที่คุณฟาร์มาโบรเนี่ยเขาพูดออกมาเนี่ยจริงหรือเปล่าหรือไม่จริงเนาะหรือถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องจริงหลังจากนี้เหรียญนี้ก็น่าที่จะกระโดดขึ้นไปได้อีกไกลๆเลยนะเพราะว่าคนเขาก็รอกาวอะไรแบบนี้อยู่แล้วครับว่าคนที่มีอิทธิพลต่อโลกคริปโตไม่ว่าจะเป็นซีซีตัวอีลอนมัสก์หรือโดนัลด์ทรัมป์อะไรแบบนี้คนคนเขาก็รอที่จะจับจ้องเหรียญอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับที่มันเป็นชื่อเกี่ยวกับคนดังๆเนาะถ้าเกิดว่าเหรียญนี้มันเป็นเหรียญของลูกชายของทรัมป์จริงๆคาดว่าพอข่าวแบบนี้ออกมาแล้วได้รับการยืนยันว่าโอเคเป็นแบบนี้จริงเขาก็คงที่จะกระโดดขึ้นไปได้ไกลกว่านี้นะครับทีนี้เราก็มาพูดถึงในส่วนของข่าวของ Floki เนาะเพราะว่าตอนนี้ Floki ถูกเพิ่มเข้าไปในแผนงานการแลกเปลี่ยนของตัว Kraken เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะมีหลายๆเหรียญเลยนะครับที่เขาจะทำการ list เข้าไปในส่วนของ Kraken เนาะจะมีตัว แซด อาร์ โอ จะมี Floki นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัว Meme จะมีตัว Monk จะมีตัว พี โอ เอ็น เค อี แล้วก็ เอ ยู ซี ที ไอ โอ เอ็น อันนี้เป็นหกเหรียญหลักๆเนาะที่ที่เขากำลังพูดถึงตอนนี้นะแต่ถ้าเกิดว่า Floki เข้าไปในอเมริกาได้ เพราะว่า Kraken ก็เป็นกระดานที่ได้รับความนิยมอย่างมากสำหรับชาวสหรัฐเนาะเพราะว่ามีผู้ใช้มากกว่า สิบ ล้านคน แล้วก็ขยายไปถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศเลยนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เยี่ยมครับ ถ้ามีการ list หลังจากนี้ Floki จะขยับไปที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แบบเดิมได้หรือเปล่า ก็ต้องมารอลุ้นกันครับ ข่าวต่อมาก็เป็นข่าวของ Luna เนาะซึ่งก็เป็นข่าวที่โอ้โหทำให้ผมรู้สึกแบบถึงบางอ้อในหลายๆอย่างเลยนะ เพราะว่ามีการรายงานเผยว่านายกรัฐมนตรีของมอนเตเนโกรเป็นนักลงทุนในยุคบุกเบิกของตัว Terraform Lab ในปี สองพันสิบแปด เนาะโดยคุณมิโลสปาชีอันนี้คืออ่านยากมากครับเป็นภาษาเขาแต่ผมขอเรียกว่าคุณมิโลสนะครับซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของมอนเตเนโกรนะครับกำลังเข้าสู่ในส่วนของการถกเถียงว่าเขานี่เกี่ยวข้องกับการลงทุนของตัว Terraform Lab แล้วก็โดควอนก่อนหน้านี้โอเคเดี๋ยวผมจะสรุปเลยครับเพราะว่ารายงานนี่คือยาวแล้วก็ละเอียดมากนะครับโดยในส่วนของตัวนายกรัฐมนตรีของมอนเตเนโกรเนี่ยเขาก็ได้ลงทุนในส่วนของตัว Terraform Lab ในปี สองพันสิบแปด เนาะด้วยจำนวนเงินประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ครับในเดือนเมษายนปี สองพันสิบแปด เนาะโดยเขาซื้อตัว Luna มาเป็นจำนวนประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น เหรียญ Luna Classic เนาะซึ่งพอราคาสูงสุดเนี่ยเขามีกำไรอยู่ที่ เก้าสิบ ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว ซึ่งนะครับราคาตอนนั้นราคาของ Luna ก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์ต่อโทเค็นเท่านั้น ซึ่งทำให้เขาเนี่ยมีกำไรที่สูงมากๆเลยนะ แต่ต่อมา Luna ก็ประสบปัญหากับการล่มสลายเนาะซึ่งทำให้เขาเนี่ยต้องเสียเงินกำไรไปถึง เก้าสิบ ล้านเพราะตอนนั้นราคา Luna เนี่ยขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า ดอลลาร์ต่อเหรียญเลยนะซึ่งการที่เขาได้ราคาถูกๆตอนนั้นนะมันก็เป็นการลงทุนในส่วนของตัวการระดมทุนเนาะแล้วก็มีหลายคนอีกประมาณสัก สิบแปดถึงสิบสี่ คนนะที่ลงทุนในตอนนั้นด้วย แต่ว่านายกรัฐมนตรีของมอนเตเนโกรเนี่ยจะได้ราคาถูกนะเพราะว่าเขาลงทุนในรอบแรก ส่วนรอบสองรอบสามรอบสี่เนี่ยก็จะได้ราคาที่มันแพงๆขึ้นไปตามรอบนี้ครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเขาก็ได้มีคำถามจากหลายคนว่าตอนนี้ตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาได้ถือ Luna ไว้หรือเปล่า ซึ่งก็มีการคาดการณ์ว่านายกรัฐมนตรีของมอนเตเนโกรเนี่ยยังคงถือ Luna อยู่ในพอร์ตครับแต่ก็ไม่ได้มีการรายงานออกมาในส่วนของตัวการป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันแบบนี้ว่าจะต้องเปิดเผยทรัพย์สิน แต่เขาได้เปิดเผยว่าเขาถือ Bitcoin ไว้ประมาณเท่าไหร่นะโดยเขาบอกว่าเขาได้ถือ Bitcoin ไว้ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ยูโรเท่านั้นแล้วก็ไม่ได้ถือเหรียญใดอื่นอีก แต่ก็มีการคาดการณ์ว่าเขาน่าจะถือเหรียญ Luna จนถึงขั้นมันล่มสลายนะซึ่งก็ยังไม่มีรายงานอีกว่าตัวในส่วนของนายกรัฐมนตรีของมอนเตเนโกรเนี่ยได้ฟ้องตัวโดคอนแล้วก็ Terraform Lab หรือเปล่า ที่ทำการให้เขาต้องเสียเงินทุนแบบนั้นไปนะครับหรือถ้าเกิดว่าเขาฟ้องนี่มันหมายความว่าเขาลงทุนกับตัว Luna จริงๆ แต่นี่คือเขาไม่ได้ตอบคำถามนะและก็ไม่ได้ตอบคำถามด้วยว่าเขายังถืออยู่ไหมนะครับ แล้วก็ไม่ได้ตอบคำถามด้วยว่า เขาได้เจรจากับโดควอนให้โดควอนเนี่ยคืนเงินทุนกับคืนกำไรบางส่วนที่เขาควรจะได้หรือเปล่า ซึ่งพอมาเห็นข่าวแบบนี้ผมก็รู้สึกว่าโอเคเข้าใจแล้วว่าทำไมทำไมพอจะมีการส่งตัวเซ็นอนุมัติทีไรจะมีการ เซ็นขีดค่าแล้วก็ทิ้งกระดาษตลอด ซึ่งก่อนอันนี้เขาบอกว่าจะมีการส่งตัวดูควอนไปอเมริกาแน่ๆเกาหลีแน่ๆมีการเซ็นจากในส่วนของตัวอัยการแล้วมีการเซ็นจากตัวของคนที่ดูแลในส่วนของการส่งผู้ร้ายข้ามแดนแล้วแต่สุดท้ายเขาบอกว่าก็เป็นเพียงแค่กระดาษแผ่นหนึ่งเท่านั้นที่สามารถที่จะยกเลิกตอนไหนก็ได้ แต่ก็มีการข่าวออกมาเรื่อยๆแล้วก็มีการยกเลิกมีการ approve มีการบอกว่าจะส่งจะไม่ส่งอ่ะพอมาเจอแบบนี้แล้วว่าจริงๆแล้วเขามีความสัมพันธ์อะไรที่ดีกับโดควอนหรือเปล่า เลยทำให้โดควอนเนี่ยเลือกที่จะบินไปที่มอนเตนิโกรแล้วก็ติดคุกอยู่นั่นแล้วสุดท้ายแล้วข่าวที่เขาเคยบอกว่าโดควอนติดคุกแต่ก็ไม่ได้แบบว่าลำบากก็คืออยู่สบายอาจจะเป็นเรื่องจริงไหมอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าคิดเหมือนกันนะ อ่ะทีนี้เราก็มาพูดถึงข้อเสนอของตัว Luna Classic เนาะเพราะว่าตอนนี้ในส่วนของข้อเสนอการดำเนินการตัว Tag to Gas เนาะก็ได้รับการอนุมัติจากชุมชนเป็นที่เรียบร้อยนะครับและก็กำลังดำเนินการดำเนินงานอยู่ตามข้อตกลงเนาะซึ่งเขาก็ได้รับ approve เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตกลงที่จะมีการตัว Tag to Gas เนาะอันนี้ก็ส่ง Luna ไป To the moon เลยนะอ่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับที่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับก็ไปไปร่วมกันโหวตอะไรดีก็คิดว่าดีก็โหวตอะไรที่คิดว่าไม่ดีก็โหวตว่า yes หรือ no อันนี้ก็เป็นการช่วยกันเนาะหรือว่าใครต้องการที่จะให้ตัว Luna สองจุดศูนย์ มารวมกับ Luna Classic หรือว่าไม่ต้องการให้รวมก็ไปโหวตได้นะเพราะว่าการที่เราออกสิทธิ์ออกเสียงเนี่ยมันจะเป็นการป้องกันเงินทุนของเราเองเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ทำอะไรเลยแล้วปล่อยให้ developer ที่คิดไม่ซื่อเขาเล่นแง่ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยมีการรวมกันขึ้นมาหรือว่ามีการตุกติกอะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าโอเคแทนที่เราจะได้เงินเราก็ต้องลากยาวไปอีกอาจที่จะไม่ได้เงินแล้วก็อาจที่จะไม่รวยก็ได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นการรับผิดชอบต่อเงินทุนของตัวเองเนาะ ซึ่งนะครับถ้าเกิดว่าใครไปเห็นข่าวลือที่ว่า Binance จะทำการซื้อ Terra อันนี้ก็อยากให้เพื่อนๆหยุดคิดสักนิดนะครับว่ามันจริงหรือเปล่ารอนะครับฟังข่าวที่มันมีการยืนยันจริงๆนะอย่าเพิ่งไป FOMO ไปอะไรนะครับเพราะว่าข่าวลือแบบนี้ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นการปั่นตลาดเนาะแล้วก็ข่าวลือแบบนี้มันก็เป็นข่าวที่อาจจะมาจากวงในแล้วก็แอบปล่อยออกมาให้เกิดความปั่นป่วนก็ได้ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงจนกว่าจะได้เห็นจากตัวเว็บไซต์ Official หรือว่าตัว Twitter Official ของ Binance เท่านั้นอย่างอันนี้ก็อย่าเพิ่งไป FOMO เลยนะมันเป็นเพียงแค่ข่าวลือนะอ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ